เอายังหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะพามาพบกับพี่ Honda City คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะเดี๋ยวกันแอร์หนาว เออ City คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่หัวเกียร์หุ้ม Kevlar สวยงามพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ต ดูพวงมาลัยเลยพวงมาลัยสวยบีบแต่ก่อน ได้ยินนะพวงมาลัยมี multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าสองลูก แบบแสดงผลแบบไมค์อยู่เข็มไมค์ ทีนี้ก็แต่งหล่อมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นระบบมือหมุนนะคะ จะมีแบบสามารถปรับทิศทางลม แล้วก็ระดับของแอร์ได้ วิทยุจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็มีตัวระบบไล่ฝ้าด้านหลังด้วย คันนี้มีไล่ฝ้า ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้ตัว เอส วี นะคะ เป็นตัวที่ท็อปที่สุดในรุ่นของ Honda City ตัวนี้นะคะ ที่เปิดไฟหน่อย มีไฟส่องแผนที่นี่ แล้วก็กระจกก็มาพร้อมที่บังแดดมาพร้อมกระจกแต่งหน้า เบาะจะเป็นเบาะหนัง จะส่องทางใคร ส่องทางกูเหรอ
何？お前はもう死んでいる。
เดี๋ยวมันเห็นพี่แหม่มโอ้ยเอายังหนึ่งสองสามส่วนเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง หุ้มอย่างสวยงามไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีขาดเลยเบาะใหม่มากคันนี้หุ้มเบาะให้ใหม่เลย นี่เป็นหนัง พี วี ซี สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งตรงขอบประตู พวกขอบประตู พวงมาลัย แล้วก็หัวเกียร์ตรงเนี้ยเจ้าของเดิมเขาตกแต่งมาเป็นแบบลาย Kevlar นะคะ Honda City คันนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม กระจังหน้า Minor Change แล้ว ไฟท้าย Minor Change แล้ว เป็นรุ่นท็อปที่สุดในรุ่นของปี สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไร ขนาดเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วย นี่นี่อันนี้คืออะไร ถอดได้ป่ะ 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 เออ อันนี้จะเป็นที่ลาก ไว้ลาก กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้านะคะคันนี้ มือเปิดจะเป็นแบบโครเมียม นี่มีสัญลักษณ์การขโมยป้องกันการทุบกระจกนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนทุบกระจกเนี่ย รถคันนี้จะร้องมีสัญญาณเตือนนะคะ มีกันสาดมาพร้อมสี่ชิ้น แบบสวยงาม นี่ อ่า ฝาถังน้ำมันตัวนี้ของ Honda เนี่ยจะเป็นแบบสามารถกดที่ ฝาถังได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ จะเติมน้ำมันได้คือ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็รองรับ อี สิบ และ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ Honda City คันนี้นะคะ ก็จะมีมาพร้อมสเกิร์ตสปอยเลอร์ สปอยเลอร์จะมีไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้ด้วยพร้อมเลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีโลโก้ Honda สวยงาม พร้อมโลโก้เครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาชมในห้องเก็บสัมภาระกัน ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะกว้างมาก กว้าง สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็ด้านล่าง ด้านข้างในจะมีล้อยางอะไหล่มาให้พร้อม City คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมแบบแม็กแต่งซิ่งมาเลย คันนี้จะเป็นขนาด สิบห้า แล้วก็ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะขนาดเอ่อดอกยางเนี่ยคือยังใหม่มากเลย เพิ่งเปลี่ยนใหม่มาเลยแน่เลย ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Honda City ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ออโต้ ตัว เอส วี นะคะ ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกไหม เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ รถคันนี้ใหม่มาก ใหม่แล้วก็แต่งหล่อพร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินจอง ฟรีค่าจัดสัญญา ฟรีค่าภาษีพรบนะคะ เออวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดรุ่นดะ <laughs> รุ่นใหม่เร็วๆวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไปเท่านี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาที่เพจ โอ Auto Car ได้นะคะ สวัสดีค่ะ